ครับเพจพ่อบ้าน Scrambler นะครับ วันนี้ก็เปลี่ยน น้ำมันเครื่องของเจ้ารุ่งเรืองนะครับ ซึ่งน้ำมันเครื่อง ตัวนี้ผมใช้เป็นโมตุล5100นะครับ เป็น 10W50 แต่ว่าอันนี้เปลี่ยนเร็วหน่อยเปลี่ยนที่ระยะประมาณ 3,000 เกือบ 4,000 โล นะครับ ก็ มีความตกใจเรื่องของจุก น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องตัวนี้นะ ปกติน็อตมันจะสกปรกมาก คือเอาต่อให้ล้างแล้วเนี่ยอันนี้คือล้างแล้ว เอามือถูแล้วมันก็จะยังดำติดมือแบบ ล้างอีกรอบดู คือมันจะล้างออกยากมาก ถูจะดำติดมือดำอะไรแบบดำเป็นปื้นๆเลย แต่นี่โอ้โหนี่อันนี้จับแล้วไม่จับก็ยัง รู้สึกได้ว่าสะอาดนะครับ ตัวที่เหลือก็ไม่ต้องพูดถึงที่ได้ถอดออกมาล้างเนาะ ไอ้นี้เป็นจุกนอก ส่วนนี้เป็น mesh filter mesh filter ก็ สะอาดดีมากนะครับ จากอายุน้ำมันเครื่องที่มันน้อยนะ ก็รู้สึกแปลกใจเพราะไม่เคยถอดน็อตตัวนี้ออกมาล้างแล้วแบบ มันสะอาดได้ขนาดนี้ อันนี้ก็ เดิมๆนะครับ ไม่ได้เป็นอะไรแม่เหล็กที่อยู่ที่หัวก็ยังอยู่ดีอยู่ เนาะก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น 7100 ก็ติดตามในเพจนะครับ ขอบคุณครับ